เรามีข่าวไหมค่ะพี่น้องคะมีรายงานภัยพิบัติในอิตาลี
ช่วยไม่หรอผู้ช่วยไม่ว่าชื่อชงช่วยอะไรก็ช่วยช่วยไม่ไหวไม่ไหว
Sta galleggiando a 300 metri da terra.
เรเดียนในอากิมิยะได้เกี่ยวข้องก็ได้ครับ
คิงดอมซึ่งมีโครงการพลังงานเลเดไนที่รวมแล้วเป็นมากกว่า3 ใน 4ของกำลังผลิตพลังงานของโลกได้ปฏิเสธความเกี่ยวข้องของภัยพิบัตินี้เพื่อ
ทางการกำลังร่วมมือผู้ได้ที่พบเรเดียนนายสองคนนี้ ที่ถูกพบในพื้นที่เกิดเหตุโปรดให้ข้อมูลกันครับ
สามหน้าถูกจริง ว่าอีมากันได้
เราตรวจพบเสียงปืน นี่เจอสไปได้ยังนี่
แล้วมันอยู่ตรงนั้นมันไปไหนเสีย
อยู่เคๆกันเตรียมปืนให้พร้อมที่
กูเกิดมาพร้อมอยู่แล้วนี่
ทางเด พันปืนมังนอง
นี่เติ้ลมาอะไรไล่นี่
มันคิดที่จะขโมยได้ในจากสิ่งแวดล้อม ดอยยุทธมันปลื้อละทีนี้
นี่ทำอยู่นี่
มึงต้องมีเล่นคอเป็นแหล่งพลังงานคืนความร้อนนั่นนี่
อัลล่ะ
กูจัดการเอง
ไอ้บ้าวเดียวตา
ยกมาขึ้นไอ้บ้า <laughs> มึงนายเห็นหน้ามึงตอนนี้นะ
อย่าไปทำข้าวไอ้บ้าวกู
ไปได้อยู่วะ
ไปแคบๆ เจอแหล่งพลังงานที่บอกเลยยัง
นี่อะไรตา
แคบๆตาแคบ
เหยียดนั้นลืมชาติแบบกัน
แล้วอยู่ว่างๆใส่ไม่ชาติ
ๆเอามาดิ
เฮ้ยได้แรงออกเกินคิดว่าจะไม่ได้พ้นแล้ว
จริงเออ ถ้าพนันข่าวหน้าบอกพวกกูก่อนก็ดีนะ
ไอ้ยา โต๊ดเพื่อน
ใส่ปลอดภัยแล้วเรากำลังยีรอบบาน
นั่นนุ่มใหญ่เออบอกเขาที่ว่าครั้งนี้อยากได้คำตอบมัน
ตอนนี้มีปัญหาเลยอะงานออกมาดีขนาดนี้
วินิกมันเห็นหน้าอีกคนหนึ่งเลย
เสร็จพวกมันนาเมื่อเราล่ะแล้วมันจะเอาเลดี้ไนท์ไปทำอะไรกันนั้น
เดี๋ยวกูไปคุยกับนายหัวให้ได้เวลาบอกทุกอย่างให้มึงฟัง
VALORANT หลากว่ากลมๆจุกรูจุกรู
ว่าพลือเรามีปัญหาแล้ว
เราตอนนั้นเลยทำงานนี่พัง
ถามจริง งานเมื่อไงตายไปมึงรู้ใช่ไหมว่าพวกนั้นยกมาทั้งทีมัน
พวกเราก็มีทีมกลัวไอ้ไร